ที่นี่มีน้ำยาปลูกผมขายไหมอ่ะ เออน้ำยาปลูกผมไม่มีค่ะที่ลูกค้าซื้ออันนี้น้ำมันนะคะไม่ใช่น้ำยาปลูกผม เออถ้าถ้าถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่อยากซื้อใช้ได้ค่ะคุณลูกค้าเอาไปเลยค่ะถูเลยค่ะเอาให้หัวมันเลยนะคะเผื่อบอกว่าคุณลูกค้าหัวแห้งเกินไปอันนี้คุณพี่แบบว่าจะไปเที่ยวต่อหรือเปล่าคะยุ่งฉันจะไปไหนก็เรื่องของฉันเงียบปากแล้วก็คิดเงินไปซะเดี๋ยวนะคุณพี่คืออะไรคะคือเป็นอะไรก่อนคือเป็นอะไรก่อนคือมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอยากโดนสั่งสอนใช่ไหมคุณพี่อย่ามามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นนะนางแคชเชียร์สุดโสโครกไม่ยอมแบบเนี้ยถ้าพูดแบบเนี้ยนี่นะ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  จุบิ กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะกับเมืองอันแสนสวยแบบนี้แล้วก็มีผู้คนพลุกพล่านและร้านที่ดีที่สุดอยู่ใจกลางเมืองของเรานั่นก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานั่นเองนะครับผม กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะกับ Supermarket Simulator นั่นเองนะคะรอบนี้เนี่ยเราจะขยายร้านของเราให้ใหญ่โตยิ่งกว่าเดิมคือตอนนี้เนี่ยร้านของเราเนี่ยก็มีลูกค้าแน่นแล้วเนาะแล้วก็แบบมีของขายเยอะมากๆแล้วด้วยนะคะแต่ว่าอยากได้แบบยิ่งใหญ่กว่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำการขยายร้านของเรากันเลยดีกว่า ร้านของเรานะคะสามารถทำให้แบบใหญ่โตได้มากกว่านี้โดยการซื้อ ด้วยเงินตอนนี้เรามีเงินอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะจ่ายทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเหรียญนะคะเพื่อขยาย section สองนั่นเองไปเลยฮึบไหนดูสิ อุ้ย ว้าว ร้านใหม่ทุกคนดูโอ้โห เย้ร้านใหม่สวยมาก วันนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีนะคะรอบนี้เนี่ยเราจะทำการตกแต่งร้านของเราให้สวยงามยิ่งกว่าเดิมครับผมก่อนอื่นเลยนะคะรู้สึกว่าตู้เย็นนี้เนี่ยจะต้องอยู่แบบริมๆนิดนึงส่วนตรงมุมเนี่ยจริงๆเขามีแบบ เป็นเคาน์เตอร์ที่มันเป็นมุมด้วยนะทุกคนไหนดูซินี่ไง เป็น shelf ซึ่งเป็นมุมตังยังพอมีอยู่นะคะเราลองซื้อเป็นเคาน์เตอร์อีกอันหนึ่งดีกว่า จ่ายตังค์เรียบร้อยแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการเอ่อจัดเรียงทุกอย่างให้มันสวยงามยิ่งกว่าเดิมนะคะ วันนี้ร้านอาจจะรกนิดนึงนะคะคุณลูกค้าอย่าเพิ่งเข้ามานะคะรอสักครู่นึงนะคะขออนุญาตจัดร้านแป๊บนึงนะคะวันนี้ร้านอาจจะปิดปรับปรุงสักแป๊บนึงนะคะอาจจะเปิดช้านิดหน่อยแต่ว่าลูกค้ารอได้แหละรู้ นี่แล้วก็เอาเคาน์เตอร์นี้มาปึ๊บเล็งก่อนขอเล็งแป๊บอืมสวยแล้วก็อีกอันนึงโอเคเรียบร้อยครับผมส่วนตู้เย็นเนี่ยน่าจะต้องอยู่หน้าร้านนิดนึงนะคะประเด็นก็คือจริงๆแล้วเขามีตู้เย็นอีกอันนึงนะทุกคนที่มันเป็นตู้เย็นแบบใหญ่สามร้อยเจ็ดสิบอุ๊ยตังค์ไม่พออ่ะ เอายังไงดีล่ะเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยแจงคิดว่าเราน่าจะต้องขายไปก่อนนะคะ โอเคทุกคนไม่เป็นไรเอาตู้เย็นอันนี้ ขยับมาไว้ตรงข้างหน้าร้านดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่แบบ สวยกว่าเดิมเฮ้ยเอาตรงนี้ดีกว่า นี่ โอเคค่ะทุกคนร้านของเราตอนนี้นะคะ ก็พร้อมรับลูกค้าเพิ่มแล้วนะคะผมเพราะว่าร้านของเราใหญ่ยิ่งกว่าเดิมแล้วมาเลยค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าคะวันนี้เนี่ยร้านของเราเปิดอีกรอบนึงแล้วนะคะ แต่เป็นร้านที่ใหญ่โตยิ่งกว่าเดิมนะคะเฮ้ย คนแถวนี้หายไปไหนหมดอ่ะ เขาเขาไม่มาซื้อของกินกันเหรอคุณลูกค้าคะร้านเปิดแล้วค่ะอ้าว จริงๆจะอยากซื้อแบบเป็นลายเส้นด้วยนะคะทุกคน อืมเพราะว่า Product ของเราเนี่ยมันจะต้องมีลายเส้นเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าเขาใช้เลเวลหก นะครับโอเคเราจะต้องรอก่อนขอตั้งคอมนิดนึง อ่ะ อ้าว หันหลังซะงั้น เออสวย โอ้ยอยากเปลี่ยนเคาน์เตอร์จังเลยแต่ลูกค้าเอาของมาวางแล้วดิ ทั้งหมด แปดจุดห้าสอง นะคะร้านใหญ่ขึ้นนะยะโอ้ร้านคุณสวยมากเลยนะครับสวยเหมือนคุณเลยเอาธรรมดาค่ะแม่ค้าสวยอยู่แล้วชมเป็นมารยาทเป็นงั้นแหละ ไม่อยากคุยกับลูกค้าที่นี่แล้วอะทำไมลูกค้าที่นี่เขาเป็นอย่างนี้อะน้องไหวหลังหลอกชะมัดสวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับบัตรนะคะทั้งหมด ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง นะคะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะขออนุญาตย้ายเคาน์เตอร์แป๊บนึงนะคะคุณลูกค้ารอสักครู่หนึ่งนะคะ เออเคาน์เตอร์ของเราจะต้องมาวางตรงนี้โอเคตรงนี้ดีกว่าเรียบร้อยสวัสดีค่ะวิร้านโล่งขึ้นเยอะมากเลยอะทุกคนดีเวอร์ทั้งหมดนะคะเอ่อ ห้าจุดเจ็ดเจ็ด ทอน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะเพราะว่าให้มาพอดีไม่มีติปอะไรทั้งสิ้นนะคะอันนี้ก็คือทอนเยอะเกินนะทำไมไม่เตรียมตังค์มาให้มันรู้จักแบบพอดงพอดีบ้างอะไรบ้างหือก็อยากจ่ายแบงค์เนี้ยมีอะไรปะแต่ว่าน่าจะได้แบบตีกับลูกค้าสักวันหนึ่งสวัสดีค่ะสุดหล่ออุ้ยซื้อของร้านเจ๊เป็นประจำเลยนะแถวนี้ไม่มีอยู่ร้านเดียวอะครับ ครับ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยลำบากใจกับลูกค้าที่นี่จริงๆเลยเรียบร้อยค่ะ อุ้ยไม่มีเวลาเอาของไปเติมตู้เลยอ่ะทุกคนเพราะว่าที่นี่แบบว่าขายดีเกินเขามาซื้อของที่นี่กันเพราะว่าแม่ค้าหน้าตาดีหรือเปล่านะอ๋อเปล่าไม่ใช่เลยมันมีอยู่ร้านเดียวอยากห้าหกเจ็ดแปดเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะอะไรอ่ะ อยากได้น้ำขวดเหรอ รอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะพอดีไม่ว่าง เติมไปก่อนละกันอะ อยากซื้ออะไรหยิบขออนุญาตไม่จัดเรียงเพราะว่าจัดเรียงไม่ได้นะคะล่าสุดคือแบบของเยอะเกินแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าแม่ค้ากำลังรีบอยู่นะคะพอดีเออดูแลร้านคนเดียวนะคะไม่มีใครมาช่วยดูแลต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยลูกค้าจะวีนลูกค้าจะวีน ไอ้ แล้วก็มีคอนเฟกต้องเติมคอนเฟกด้วย อ่าเรียบร้อย อุ้ยลูกค้าเข้าร้านเยอะมากเลยล่ะค่ะทุกคนคือร้านเราเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นร้านที่ฮอตฮิตระดับเมืองเลยก็ว่าได้เพราะว่าเออเป็นร้านที่คุณภาพดีแม่ค้าหน้าตาดีและทำทุกอย่างด้วยด้วยใจนะคะไม่ได้ด้วยเงินเลย <laughs> ถึงแม้ว่าจะบวกเพิ่มเยอะก็ อ่า แป๊บนึงนะคะขออนุญาตซื้อน้ำ ชีสแล้วก็เติมของทุกอย่างก่อนนะคะคุณลูกค้าค่ะ เออ ตังก็ไม่ค่อยจะมี ซื้อยับยับ ไข่เติมไข่ไหม โอ้ ตู้ไข่อยู่นี่ อ่ะ เติมไข่ โอ้ยลูกค้าต่อคิวกันเยอะมากแล้วว่าทุกคน แต่น้ำมันไม่มีขายอะ เติมน้ำก่อนแล้วกันอะ อ๋อลูกค้ามาคิดตังค์แล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่ให้รอของทิ้งไว้ก่อนละกัน โอ้โห ลูกค้าล้นร้านเลยทะลุไปนู่น เร็วๆสิยะ ฉันไม่รอนานแล้วนะ ขอโทษค่ะ พอดีเออต้องเติมของเข้าร้านค่ะ เอาทอนผิดทอนถูกแล้วรอบนี้ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ขอโทษนะคะที่ให้รอค่ะ รอนานมากไอ้ร้านทุเรศ ค่ะ ขอโทษค่ะ คือมันเติมของกันไม่ได้เลยมั้ง ขอโทษนะคะที่ให้รอคุณลูกค้า โอ้ คุณลูกค้าทะลุร้านไปแล้วนะคะล่าสุด โอเคค่ะ ถ้าอยากให้ไวก็คือไม่ต้องทอนเยอะนะคะ ขอบคุณค่ะ คนต่อไปค่ะ ซื้อขวดเดียวซื้อทำไมคะ เปลืองไหมคะ เอาทอนผิดเลยค่ะ โอเค คนต่อไปซื้อไข่อย่างเดียวนะคะ รูดบัตรทั้งหมด สามจุดเก้าเจ็ด นะคะ ร้านเรานี่ขายของถูกกว่าร้านอื่นนะคะ ไม่อะ เปิดบ้างก็ได้นะ มัน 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 ขอโทษค่ะ เปิดให้แล้วค่ะคุณลูกค้า โอ๊ย ร้านโล่งมากเลยอะ สิบเอ็ดจุดแปดเก้า เรียบร้อยค่ะ เออ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าวันนี้ชีสจะหมดนะคะ อาจจะต้องเติมชีสสักนิดหน่อย แล้วก็ต้องเติมเป็นกาแฟ เรียบร้อย แหม ของดีนี่ต้องทำให้ลูกค้าเห็นชัดๆนะคะ แล้วก็น้ำ ลังน้ำนี่ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้ารีบก็ทีหลังก็มาตั้งแต่หัววันเนาะ ตอนนี้มันเวลาเติมของนะคะ ของร้านเนาะ เออ โอเค ต่อไปนม นม ใส่นมก่อน เออ หยิบนั่นแหละ หยิบข้างล่างไปเลย นมเรียบร้อย วาง ต่อไปอะไรนะ โอเค อันนี้ชาค่ะ ชา ชานี่ก็คือขายดีเกิน วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า เรียบร้อย สุดยอดค่ะ โอ้ย ลูกค้ายังมาไม่หยุดเลยนะคะ ขายดีเกินซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ย เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ซื้อชาซื้อนมด้วยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง แหม แต่งตัวสวยนะคะ เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานหรอคะ ไม่ยุ่งได้ไหม เอ่อ อุตส่าห์ทักทายดีๆ ขอโทษค่ะ ทอนผิดซะเลยนี่ รับบัตรมานะคะ สิบจุดสองหก ขอบคุณค่ะ อ๋อ น้ำเปล่าก็อยู่ในตู้ไงคุณลูกค้า อยากกินน้ำ อ้าว ในตู้ไม่เห็นเหรอ อย่างวะน่ะ ไม่เข้าใจลูกค้าที่นี่เลยอ่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าของเราจะหมดแล้วด้วยนะคะ แหม ซื้อเยอะซื้อแยะแฮะ ขอบคุณค่ะ โอเค รู้สึกของที่จะหมดเนี่ยก็คือ ฮะ เอาน้ำหมดแล้วนี่ เอาลูกค้าไม่ผิดนะคะเมื่อกี้ เมื่อสักครู่นี้เราเข้าใจผิดไปเองนะคะ ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ขอเติมน้ำก่อนละกันก่อนที่เราจะปิดร้านนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะได้เปิดร้านขึ้นมาด้วยความสดใส อ่ะ สวย เรียบร้อย แล้วก็อะไร นม เติมไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะ นมไม่มีคนซื้ออีก วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ไข่ค่ะ ไข่ อ่า เรียบร้อย เอ้า ไข่ยังไม่หมดแล้วเราเจงเจงทิ้งมาหมดเลย ขาดทุนเวอร์ เอองั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เออ เบลอไปหมดแล้ว ไปครับ วันต่อมานะคะ วันนี้ร้านเราก็ยังคงอยู่แบบเดิมนะคะ กับตังค์ที่มีติดตัวอยู่ สี่ร้อยสิบเก้า และไข่ที่เราเพิ่งทิ้งไปเพราะว่าความผิดพลาดของเราเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ จริงๆอยากซื้อ shelf เพิ่มนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องอืมซื้อ license เพิ่มก่อนแล้วค่อยซื้อ shelf เพิ่มโอเคปะเพราะว่า license เนี่ยมันก็มีราคานะคะทุกคน แต่ว่า license อันต่อไปเนี่ยอาจจะซื้อเป็นแฮมเหรอ แฮมก็น่าสนใจหุย ห้าพันหกร้อย อันนี้มองข้ามไปก่อนเลยแพงเกิน อ่ะ อันนี้แล้วกัน สี่ร้อย นะคะ ต้องใช้เลเวลหก อันนี้เราเลเวลห้า มี peanut butter ต่างๆนะคะอุ้ยมี orange juice ด้วย แต่วันนี้ต้องใช้เลเวลเก้านะคะผม เพราะฉะนั้นเราจะเอาแค่นี้ก่อน โอ้ พาสต้า สปาเกตตี้ มีข้าวด้วยแฮะ แล้วก็มีเกลือ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะเพิ่ม product ของเรานะคะ แล้วก็จะทำการขยาย shelf ต่างๆ ให้มันแบบว่ามีของขายมากยิ่งขึ้น ทอนเยอะนะคุณ สี่ หก ขอบคุณค่ะ แหมทอนเป๊ะเชียวนะ ทอนเกินก็ไม่ได้ เอ้า ค่ะเขาจะไปทอนเกินเหรอคะคุณลูกค้า ซื้อของอย่างเดียวก็รูดบัตรเครดิตนะคะ คุณผู้ชาย ติดแกรมไปปะ นิดหน่อยอะ อะ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงอะไรผิดปะ เฮ้ย ตัวแม่ก็ไม่บอกชอบด้วย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ของร้านเราเนี่ยขายต่ำกว่าตลาดเยอะมากเลยนะคะ เอานี่ขายในตลาดเหรอนึกว่าซูเปอร์มาร์เก็ต ค่ะ หมายถึงว่าขายราคาต่ำกว่าที่อื่นค่ะ เอ่อ ซื้อได้นะคะ รีบรีบซื้อแล้วก็รีบๆออกไปนะคะ คุณลูกค้า เอ่อ โอ้โฮ ซื้อเยอะเสียด้วยสิ วันนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย จ่ายบัตรนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบจุดเก้าหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ถ้าซื้อในตลาดที่นี่ได้ รู้งี้ไปซื้อในตลาดดีกว่า คือไม่เข้าใจหรอกว่าราคาตลาดอะ ไม่ใช่อยู่ในตลาดเข้าใจเปล่า อืม สี่สิบหนึ่งจุดสองเจ็ด โอเค เรียบร้อย ขอบคุณนะคะคุณลูกค้า รับเงินมานะคะ ไม่ต้องทอน แหม พอดีเลยนะ ก็ไม่อยากทิปอะ มีอะไรเปล่า ไม่ใช่ผู้ชายนี่ เอ่อ ต้อง ต้องเป็นผู้ชายขายเหรอคะถึงจะให้ทิป ขอบคุณค่ะ เหมยดูซิสต็อกสินค้าของเรา ตอนนี้เนี่ยสินค้าของเราก็ยังคงมีอยู่นะคะ แป้งก็ยังมีอยู่ เอ่อ อีกสักนิดนึงเราก็น่าจะซื้อของเพิ่มได้แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเก็บตังค์ด้วย เพราะว่าเราจะต้องซื้อ shelf เพิ่มแน่นอน นมหนึ่ง ไข่หนึ่ง อุ๊ย เนื้อนมไข่นะเนี่ย โอ้โฮ ทอนเยอะด้วย ไม่อยากจะบ่นเลยนะกับลูกค้าประเภทที่แบบว่าซื้อของนิดเดียวแล้วแบบว่าชอบแบบให้ทอนเยอะๆอะ ทีหลังก็ไม่ต้องเอานะเงินอะ เอา เอาสิคะ ทอนเยอะก็เอาค่ะ พอดีแลกเงินมาพอเนาะ แลกเงินทอนมาเยอะซะด้วยสิ ของยังมี ในตู้เย็นมีไหมนะ ไหนเช็คของในตู้เย็นแป๊บ ไข่ยังมีอยู่ เออ นมเติมนมสักนิดนึงดีกว่า โอเค เราจะไม่โยนของทิ้งนะคะ แล้วก็เติมน้ำ โอเค ของไม่ขาดบอกเลย ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะ ของไม่ขาดเลย อืม ชาก็มี กาแฟก็เยอะ โอเค ทุกอย่างปกติดีเรียบร้อยนะคะ รับมาเป็นบัตรนะคะ ทั้งหมด สิบแปดจุดแปดแปด ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า ท่านต่อไปเชิญได้เลยนะคะ ตอนนี้เคาน์เตอร์ว่างอยู่ค่ะ สิบสามจุดแปดเก้า ขอบคุณนะคะ ร้านเนี่ยขายดีนะคะ เพราะว่าเราตั้งราคาใหม่ทั้งหมดเลย จากปกติที่เรามีราคาแพงหูฉีกที่ลูกค้าไม่ซื้อ แต่ว่ารอบนี้เรามีราคา อุ๊ย ลูกค้าใหม่ คุณคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เพิ่งเคยเจอเลย นี่มีน้ำยาปลูกผมขายไหมอ่ะ เออ น้ำยาปลูกผมไม่มีค่ะ ที่ลูกค้าซื้ออันนี้น้ำมันนะคะ ไม่ใช่น้ำยาปลูกผม เออ ถ้า ถ้า ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่อยากซื้อ ใช้ได้ค่ะคุณลูกค้า เอาไปเลยค่ะ ถูเลยค่ะ เอาให้หัวมันเลยนะคะ เผื่อบอกว่าคุณลูกค้าหัวแห้งเกินไป ขอบคุณค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ทั้งหมดเออทอน เก้าสิบเอ็ด เซนต์นะคะ โอเค แล้วก็หนึ่ง เรียบร้อยค่ะ อุ๊ย คุณพี่สวยจังเลยนะคะ รับมาเป็นบัตรนะคะ สิบสองจุดเก้าแปด ขอบคุณค่ะ แหม เดินตุดงอนเชียวนะ อุ๊ย เซ็กซี่เวอร์คนเนี้ย สวยชะมัดเลยอะ คนในเมืองเนี้ยหน้าตาดีทุกคนเลยแฮะ อุ๊ย คุณพี่หน้าผากย่นสวัสดีนะคะ ทำหน้าตาขึงขังจังเลยนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่าเอ่ย พอดีเพิ่งดูซีรีส์เกาหลีมา มันเศร้านิดหน่อยนะ เลยหาขนมกิน โอเคค่ะ ขอ ขอแสดงความเสียใจกับซีรีส์เกาหลีของคุณพี่ด้วยนะคะ พอดีว่าไม่มีเวลาดูเลยค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ดูเท่าไหร่ โอเค เรียบร้อย ไปดูต่อแล้วนะ มันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณลูกค้า <laughs> โอเค อุ๊ย กาแฟจะหมด เดี๋ยวเราสั่งกาแฟเพิ่มก่อนเลยดีกว่านะคะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยเป็นสินค้าราคาแพงที่ไม่ควรหมดเลย แม้แต่นิดเดียวซื้อมาสองอันเลยดีกว่า ลูกค้ารอแป๊บ รอสักครู่ ขอเติมกาแฟแป๊บ อุ๊ย กาแฟหมดจริงด้วยทุกคน นี่ ใส่เรียบร้อย เราจะไม่ปล่อยให้กาแฟเราหมดนานนะคะ เชฟนี้ก็ยังคงเป็นกาแฟอยู่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เยี่ยม โอ๊ย ลูกค้าแป๊บเดียวลูกค้ามาเพียบเลยอะทุกคน ยายไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรนะ แต่มันน่ากินมากเลย ยายเอาอันนึงจ้า หนึ่งอันนะคะ เออ สามจุดเก้า อ่ะ สามจุดสามเก้าค่ะคุณยาย ขอบคุณนะหลาน น้ำมันหนึ่งขวดนะคะ สี่จุดสี่เก้า ขอบคุณค่ะคุณพี่ อุ๊ย คนนี้เซ็กซี่มากเลยอะ สะบึ้มจังเลยนะคะ อันนี้คุณพี่แบบว่าจะไปเที่ยวต่อหรือเปล่าคะ ยุ่ง ฉันจะไปไหนก็เรื่องของฉัน เงียบปากแล้วก็คิดเงินไปซะ เดี๋ยวนะ คุณพี่คืออะไรคะ คือเป็นอะไรก่อน คือเป็นอะไรก่อน คือมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อยากโดนสั่งสอนใช่ไหมคุณพี่ อย่ามามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นนะ นางแคชเชียร์สุดโสโครก ไม่ย มแบบเนี้ยถ้าพูดแบบเนี้ยนี่นะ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 
A few moments later.
เฮ้ยกว่าจะจัดการลูกค้าประสาทเสียคนนั้นไปได้อยู่ดีๆก็พูดจาไม่ดีกับเราอะแถมว่าเราโสโครกด้วยแล้วก็อาบน้ำแล้วนะเต่าหอบด้วยเอาน่าอย่าไปใส่ใจเลยนะเอาคุณพี่คุณพี่ซื้อยาปลูกผมนี่คะคือไอ้ขวดเก่านี่ก็คือใช้ดีใช่ไหมคะรู้สึกผมขึ้นเป็นหย่อมๆยินดีด้วยที่ผมไม่ร่วงนะคะขึ้นเป็นหย่อมๆด้วยโอ้โหแสดงว่าต้องหาแบบหาขายมาแล้วมั้งเนี่ยเอาน้ำมันมาทาหัวแล้วแบบผมขึ้นเป็นหย่อมๆเรียบร้อยโอ้โหแหวกมาเลยเชียวขออนุญาตไม่แซวแล้วกันนะคะได้ข่าวว่าแบบแซวบางคนไปก็คือแบบโดนตบกลับมาเลยอ่าเรียบเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะรับเป็นบัตรนะคะ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ อ้ายเลเวลหกแล้วล่ะทุกคนหรือว่าเราสามารถซื้อ license ได้แล้วเฮ้ยนี่เราซื้อ license ได้แล้วนะคะเลเวลหกแล้วแล้วก็จะมี peanut butter นะคะมีแป้งมาใหม่หรอ olive oil พาสต้าสปาเกตตี้นะคะแล้วก็ rice บาสเมติคืออะไรอะแล้วก็เกลือแต่วันนี้ร้านเราก็จะปิดแล้วแหละเราซื้อไว้ก่อนเลยดีกว่าเรียบร้อยมีสินค้าใหม่เข้ามานะคะทุกคนดูดินี่ปกติแป้งที่เราขายเนี่ยจะเป็นแป้งแบบแป้งสีฟ้านะคะแต่วันนี้ก็คือแป้งอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะเป็นแป้งแบบพรีเมียมมี olive oil น้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็เส้นพาสต้าสปาเกตตี้แล้วก็เป็นข้าวนะคะข้าวบาสมาติคืออะไรไม่แน่ใจผงโรยข้าวหรอหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีเกลือด้วยนะคะว้าวของใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เราจะทำการซื้อเป็น shelf นั่นเองเนาะดูซิตังพอไหมอุ้ยตังไม่พอแฮปอยู่สองร้อยอยากได้ shelf ใหม่อ่ะสักสอง shelf เป็นไงต้องใช้เงินทั้งหมดสี่ร้อยหรอโอ้น่าสนใจแฮะเราต้องซื้อตู้เย็นเพิ่มไหมเนี่ยต้องดูก่อนนะคะว่า product ของเรานั้นต้องใส่ไปที่ shelf ทั้งนั้นเลยอุ้ยมี peanut butter ด้วยน่ากินมาก shelf หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตู้เย็นยังไม่จำเป็นกดซื้อก่อนโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกดสั่งนะคะเราสต็อกไว้ก่อนละกันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะขออนุญาตปิดร้านก่อนนะคะคุณลูกค้าทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะเช้าวันใหม่กับร้านที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมเราต้องซื้อของของเราก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องทำการเอาของลง shelf จริงๆ shelf ก็ยังมีที่ว่างเหลืออยู่นะอย่างแรกเลยนะคะก็คือจะเป็นพวกเส้นสปาเกตตี้เราจะไว้ที่ตรงนี้ละกันสวยอันนี้เป็นของใหม่นะคะเป็น shelf ที่แบบมีมูลค่าราคาแพงอันนี้น่าจะเป็นข้าวนะคะผมบาสมาติเป็นข้าวเป็นแพ็คข้าวแบบเอาไปอุ่นนะคะแบบสิบนาทีกินได้เลยสุดยอดแล้วก็นี้น่าจะเป็นเกลือหรือเปล่านะเออเกลือแหละโอ้ของใหม่เข้าแบบนี้เนี่ยลูกค้านี่พลาดไม่ได้นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะผมเราจะมาดูสินค้ากันนะคะว่าจะขายได้สักกี่ตังค์กันเชียวแล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งนะคะเป็นแป้งอันใหม่ โอเคฮะ ระวังแป้งเรียบร้อย อีกอันนึงอันสุดท้ายนะคะ เป็น peanut butter peanut butter เราจะวางไว้ตรงนี้ แต่ peanut butter นี่คิดว่าน่าจะราคาแพงนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยขายได้ค่อนข้างแบบ <tsk> อืม แพงอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะมาตั้งราคากันดีกว่า อย่างแรกเลยแป้ง หุย อันนี้คือราคาตลาด หกจุดเจ็ดแปด นะคะ เราจะตั้งที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด ถูกกว่า หนึ่ง เซนแค่นั้นแหละ อันนี้ ห้าจุดสี่ศูนย์ ห้าจุดสามเก้า ค่ะ อันนี้เราขายถูกกว่านะคะ อุ๊ย ราคามันก็ดีอยู่นะเนี่ย อันนี้ ห้าจุด เอ้า เจ็ด เจ็ด อยู่แล้ว อะ อันนี้ชานะคะ อันนี้อัน อันเก่า อันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ เป็น หกจุดหกหนึ่ง ราคาตลาด หกจุดหกสอง นะคะ เราขายถูกกว่าอยู่แล้วค่ะ เพื่อเรียกลูกค้านะคะ หกจุดเก้าศูนย์ ค่ะ อันเนี้ย ถูกเวอร์ ไม่มีอะไรถูกไปกว่าร้านนี้แล้วค่ะ ขายตัดราคาไปเลยค่ะ ร้านอื่นจะมาว่าเราไม่ได้นะคะ ก็เรารับของมาแบบนี้เนาะ หกจุดห้าหนึ่ง ให้หายขายห้าสองแพงค่ะ แพง โอเคค่ะ คุณลูกค้าเชิญเข้ามาที่ร้านได้นะคะ ตอนนี้มีตังค์เหลืออยู่แค่ เจ็ดสิบหก เหรียญแล้วค่ะ <gasps> ไม่มีตังค์แล้วค่ะ เติมนมก่อน ตอนนี้ยังซื้ออะไรมาเติมร้านไม่ได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าตังค์หมดค่ะ ตังค์ไม่เหลือแล้ว คิดตังค์เข้าเร็วๆ อีมนุษย์เงินเดือน ฉันเป็นเจ้าของร้านค่ะ ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือน โอ้โห ปากคอเลาะร้ายนะอีเจนี่ โอ้โห เริ่มซื้อเยอะแล้วฮะลูกค้าตอนนี้ เออ ทอน ห้าสิบ ห้า หก เจ็ด แปด ขอ shelf สอง shelf เงิน สี่ร้อย วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าร้านของเรานั้นจะยังเพิ่ม shelf เคาน์เตอร์ไม่ได้นะคะ แล้วเราก็สามารถเพิ่ม section ต่างๆได้แล้วด้วยนะคะ ซึ่งมันดีมากๆเลยค่ะทุกคน เอาเป็นว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบให้จุ๊บแจงเล่นคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ วันนี้ร้านเราใหญ่โตขึ้นมากแล้วนะคะทุกคน และเป็นร้านที่สวยงามมากๆเลยด้วย ครั้งหน้าเนี่ยบอกได้เลยนะคะ ว่าเราจะขยายร้านให้ใหญ่โตยิ่งขึ้นไปมากกว่าเดิมนะคะ และจะเป็นร้านที่ทุกคนจะต้องประทับใจแน่นอนกับซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานั่นเองครับ จะเพิ่ม shelter จะเพิ่มตู้เย็น จะเพิ่มทุกอย่างเลย แต่ว่าครั้งนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะเวลาที่จะลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ เจอกันนะคะ